คืนนั้น แม่ฝัน ว่า ของเทพเท วา เออ เออ ส่งแหวนให้
แล้วความตามความฝัน นาคจ๋าก่อนจะมาจุติสู่ครันพระมารดาจึงฝันขึ้นมา
พอตื่นจากความฝัน ก็พลัน หายสุดแสนจะเสียดาย แหวนวงนั้น จึงรีบปลุก ปา นี ตื่นเถิดพี่จ๋า ทำนายฝันของมารดา เออ ในครานี้
อยากจะถามคุณแม่ ประไมถูกต้องนะครับสักนิดหนึ่งว่าเมื่อ 20 ปีที่แม่เกิดความฝัน ก่อนที่จะมีนาคขึ้นมาอยู่ในครันนั้นแม่ฝันว่าอย่างไรจำได้ไหมครับมีฝันไหมครับ ไม่เกี่ยวกับ79นะเอาความฝันเมื่อ20 ปีก่อนจะมีลูก
นี่ หมอป๋อง
นะ
ใครจะไปจำได้ตั้ง 20ปี
จำได้ไหมแม่มีฝันไม่มีเลยเนาะ แต่หมอหญิงเขาเล่าตามตำรามาว่าแม่เกิดฝันจะต้องทำนายนิดหนึ่งนะ นี่แหละพ่อนาคเอ๋ย อันธรรมดาที่มนุษย์จะกำเนิดเกิดมานี่ก็แสนที่จะเวทนาในกองทุกข์ประดุจเป็นคนสายจามัจจุรีและเธอทุกน้ำมันเสล็ดสลัดขึ้น7 หน เป็นปรมาณูยากที่บุคคลนั้นจะยังรู้ได้ ว่าแม่จึงนิมิตความฝันไปต่างๆนานา จึงได้หาโหรามาทำนายและทายทักแกก็ทาย ถูกว่าแม่จังมีลูกอยู่ในอุทร ต่อจากนั้นพระมารดาจึงมีอาการไม่เหมือนก่อนตั้งครรภ์พาเกิดเป็นโลหิตตา อยู่ในครันของแม่แม่จึงมีอาการแพ้ ท้อง เวลาเราไม่พอ ตอนนี้แป๊บเดียวแพ้ท้องแล้วนะแม่นะ
ไว
จะเล่าความฝันให้นักได้ฟังความฝันทำนายแล้วปรากฏว่าเป็นฝันดี
ฝันดีใช่ไหม
กล่าวแพ้ท้องให้นักได้ฟังแม่จ๋าตอนแพ้ท้องพ่อป๋องจำได้ไหมครับตอนแม่แพ้ท้องอยากกินอะไร
พ่อจำได้ไหมคะ
จำได้ไหมฮะเขาบอกจะดูความรักของพ่อที่จะรักแม่มากแค่ไหนให้ดูตอนนี้แหละตอนที่แม่ตั้งครรภ์ตอนที่แม่เริ่มแพ้ท้องว่าพ่อจะรักแม่จะตามใจแม่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวฟังแหล่เก่าๆสักหนึ่งแหล่แล้วกันครับแหล่แพ้ท้องครับ
จ้า มาฟังกันเถิดนะกำเนิดคนเรา ท้องแก่ท้องสาวโปรดฟัง กันไว้ แรกเริ่มปฏิสนธิหญิงเกือบทุกคนไป แพ้ท้องแพ้ไส้ ต่างๆมากมีนะมันให้อ่อนเพลียนะระเหียใน ความคิดหงุดหงิดหน้าตาเปลี่ยนสี กินข้าวไม่ได้หมดอะไรใจดีนอนสมอยู่กับที่สุขพองเป็นกองไม่อาเจียนโอกา ไม่อาเจียนโอกาเปรี้ยวปากขึ้นไส้ ทำงานไม่ไหว หน้าตามนมองอย่ากินวุ่นวายนะไม่ได้ทดลองของเปรี้ยวของดองให้ตาเป็นมันนะต้มยำปลากายนะแกงไก่ผัดเผ็ดนะกุ้งปลารสเด็ดอีกทั้งเนื้ อตะปานนะโอหมกปลาช่อนแกงบอนทานสุพรรณปลาเห็ดเผ็ดมัน ตัวฉันอยากจะกินแล้วโป๊ะแต่เกวียนหักใส่ผักหน่อยนะ ปลาช่อนแปะกา ไม่ละทั้งสิ้นลาก้อยยำใหญ่ไม่โคให้ได้กินนะบางก็นั่งเก็บดินและตามถิ่นท้องนาเกี่ยวหอม เรือยังติดนะพวกปลานะกริดนั้นเรียกผัวไปหา อยากจะกินจุกจิกนะน้ำพริกแมงดาบางก็บ่นว่าเน้นเบื่อไม่มอยลิ้นจี่ลำไย เชียงใหม่ลำปาง ลูกท้อป่าตาลทุกอย่างเหลือล้นสตอปักใต้อยากจะได้ เป็นผลนะแพ้ท้องชอบกลแต่ทรมานนี่แหละผู้หญิงว่ายากจริงๆแท้ คิดถึงคุณแม่โอ้น่าสงสารเป็นกฎธรรมชาติ ไม่อาจทัดทาน
ได้ทานหรือยังเล่า
ยังเลยเนี่ย
พ่อป๋องเขาว่าเป็นคนใจดี
ว่าแล้ว
จะตามใจแม่หรือเปล่าวันนี้คนละใบสองใบ
คุณพ่อยังนั่งนิ่งอยู่เลยเนี่ย9 เดือนจึงผ่าน พ้นภัยแน่นอน เดี๋ยวสงสัยหมอป่องต้องแพ้บ้างแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวกล่าวให้เนาะ
จ้า
ถ้าอยากกินดิน ลูกมาจากเมืองพรหม ถ้าอยากน่ากินส้มมาจากหิมพานต์ อยากกินสลัด เนื้อสัตว์เนื้อสัน เพราะว่า ลูกนั้นมาจากอบาย ดูสิแม่มาแพ้ท้อง บอกกับช่างปอง ตรงนี้ เขาลือกันว่า พ่อใจดี อีกทั้งยาย ของดีประท นนา ช่วยหน่อยแม่อยากกินแกงส้ม อยากกินขนม รับประทาน คุณพี่สมคิด อยู่ที่ไหน กันนั้น พี่สมควรอยู่ที่ไหน กันแล้วนั้น โปรดมา ใส่พานหน่อยนะ เริ่มแพ้กันในวัน ที่สอง เรียกญาติพี่น้องช่วย หน่อย เอาขอเพียงน้ำใจ สักคนละ100 200ช่วยแม่ประไม เขาหน่อยท่านจ้า มาแพ้ท้อง คงไม่มีแรง แม่อยากกินแบงเรือที่ พี่ป้าน้าอา และคุณยายทองดี น้ำใจและคงจะมีรอท่า นี่ถ้าหากไม่ได้ ใบแบง
ทำไมอะ
นี่ถ้าหากน่าไม่ได้ กินแบง แม่คงแอบทำแท้ง หน้าวัดพระธาตุนั่นนาง
ทำแท้งด้วยเหรอ
โอ้ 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 เอ้ย ละแพ้ท้องประคองอุ้มคันละพอได้1 เดือนนั้นละตั้งคานบูทู2 เดือนให้หลัง มีเยื่อหุ้มอยู่3 เดือนนาดูดขุดคู ให้ครันพอได้4 เดือน ก็เริ่มเคลื่อนคล้อยคันแม่เริ่มย้อยที่จริงนาคนั้นแหละพัน นาหนึ่ง นะพยายามอยู่ในครันเกิดมาเป็นวันละนักดัง ไม่เวรพอได้4 เดือนดูเหมือนว่านานนี่แม่ก็คอยนับวัน ไม่เคยจะเว้นจะเหนื่อยจะยากลำบากลำเค็ญเกิดมา เป็นวันละเหมือนดังมีเวรลำบากยากเย็นละไปทุกชั่วทุกยามพอเดือนที่ห้าเอ่ย นะพอเดือนที่ห้าเข้ามา ใหม่ พอเดือนที่ห้าเข้ามาใหม่ๆดูท้องแม่ก็ใหญ่ ไกลๆพอถามว่าจะคลอดเมื่อไรถามไทยเรื่องความไม่รู้จักนะแล้วก็ยังถามทางได้แต่พอคลอยเคลื่อนเอ่ย นะเข้าเดือนที่หก ว่าเด็กทารก ก็เริ่มเคลื่อนไหว ทั้งดินทั้งดันทุกวันละไม่ไหวนี่แม่เราไม่ สบายท้องไประบมลำบากแม่ไม่บ่นแต่ทนลำบากตกทุกข์ได้ยากลำบากตาตกแน่พ่อนาคความต่อยจะปล่อยลอยตามลมเล็กจงฟังคำคมนันนาหมอพาแน่รันนาพอได้9 เดือนปวดทวนปวดที โอ้ ได้9 เดือนปวดเตือนปวดทีละปวดในนาพี แม่ทนไม่ไหว ทั้งปวดแท้แท้แม่แท้ขาดใจ จะหาผู้ใด พอได้9 เดือน เอ่ย ไม่ปวดเตือน บ่อยๆ ปวดทวนท้องน้อย ปวดทวน ปวดที ปวดไปทั่วร่างกาย ไม่ปวดได้ ไม่ปวดดีนี่แม่ประไม ปวดหน้าพี่แทบจะขาด ใจ
ว่าเจ็บอะไร ที่ไหน กันเล่ ก็คงละไม่เท่าเก็บทอง ตาแม่ก็หลับ ปากแม่ก็ร้อง เมื่อมันเจ็บท้องที่ แม่ปวดหน้าขา หน้าแข้ง แม่แทบหมดแรงที่จะทน นั่งเปล่งเสียงร้องดิ้นรน เดี๋ยวมันปวดตรงโน้นปวดตรงนี้ ร้องเรียกผัวจัง ผัวจ้า
จ้า
ให้รีบไปหาหมอตำแย
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
ทำไม มีหมอแม่ต้องตายแน่ๆเห็นทีน่าจะแย่ วันนี้ ถ้าหากพี่ไม่ไปตามหมอ
ทำไมล่ะจ๊ะ
ถ้าหากพี่ไม่ไปตามหมอ
จะเกิดอะไรขึ้น
คราวหน้า ก็พบ กันที
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เอาแล้ว
จะพาไปตีภูพาเราเองนะ
โอ้ย เจ็บเหลือเกิน
พ่อได้ยินแล้วใช่ไหม ครับ ตามวันนี้จะตามหมอมา ทำคลอดมารดา คืนช้าเดี๋ยวจะไม่ทันเนี่ยบอกกับนางรำน้องพี่ยังไม่มีค่าน้ำมัน มองหาขวาซ้ายช่วยหน่อยได้ไหมและไม่ชอบอัญชา เอานางรำจ๋าตามหมอสักเพลงเร็ว9 เดือนปวดเตือนทุกทีแม่นี้แทบขาดใจปวดขวาปวดซ้ายจะทำอย่างไรกันดีเอ้าบอกกับนางรำแม่พ่อบอกก็ยังไม่มีเอ้าลุกขึ้นหน่อยนะเต้นเถิดที่จ้านางรำคนดี ช่วยเต้นไปตามหมอสักเพลงเถอะ เฮ้ เชิญเชิญ เอาตามวันนี้จะตามหมอมา ทำคลอดมารดาคืนช้าและจะไม่ทันดวงเดียวบอกกับนางรำไม่พอบอกก็ยังไม่ดีจะไปตามหมอ ช่วยหน่อยเถิดนะคณะแม่คุณคนดี อยากดูน้ำใจแม่พ่อชาวสุพรรณแล้วก็ว่าใจดีแม่ประไมปวดท้องนอนร้องเต็มที่เอ้า9 เดือนแล้วใจแทบขาดญาติญาติแล้วก็ว่าใจดีจะตามหมอมาช่วยหน่อยท่านจ้าไปตามหมอที เฮ้เฮ้เอ้าเฮ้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  ตามตามตามวันนี้จะตามแม่หมอมา ทำคลอดละมารดา คืนช้าแต่ไม่ทันท่วงทีบอกกับนางรำแม่พ่อหมอก็ยังไม่มี จะตามหมอมาช่วยหน่อยท่านจ้า เร็วๆหน่อยสิ นี่หมอนกแก้ว เรามากัน3 คนแล้วใครจะเป็นหมอตำแยเล่า
เอายังไงอะทีเนี้ย
เพราะใครจะเป็นให้ผมเป็นคนไปตามหรือว่าจะให้ผมเป็นหมอตำแย
เป็นหมอตำแยแล้วมั้ง
เอาอย่างนี้ละกันตัดสินด้วยนาคละกัน นาคให้ใครเป็นหมอตำแยดีครับวันนี้ให้เลือกเลย3 คน
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ นั่งมองตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนี่ยกลัวจังเลยนะ
นั่งมอง นี่เขาเรียกวันนี้เราจะต้องคลอดแบบหมอตำแยนะนาคนะเพราะว่าวันนี้เป็นพิธีโบราณ
ทำไมอะ ค่ะ
มีบายศรีมีการทำขวัญนาคเราจะคลอดโรงพยาบาลก็คงไม่ได้
ไม่ได้
วันนี้ต้องมีหมอตำแยเดี๋ยวหมอป๋องเป็นหมอตำแยเอง
มือหมอ อ่ะ
งั้นเรียกหมอตำแยให้หน่อยนะ
เดี๋ยวไปตาม ยาย
ต้องทำเสียงแก่ๆด้วยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ฉันเป็นคนไปตามแกแล้วต้องทำเสียงแก่สิเป็นยายลองสิลอง
ให้ทำเสียงแก่เนี่ย จะถามคุณแม่ทองดีก่อนมีสัก100ไหมเล่าเดี๋ยวจะทำให้ <laughs> คุณย่าแม่คุณทองดีอยู่
อ่ะ
แล้วก็คุณน้าคุณป้าคุณลุงของนาคเนี่ยมีสักคนละ20ไหมเล่าเดี๋ยวเป็นหมอตำแยให้
โอ้โหแต่
เอาลองเรียกใหม่ที่เรียกใหม่ที่เดี๋ยวเผื่อเขาจะเมตตา คุณยากล่อมอยู่ไหนครับยากล่อม นั่งอยู่นี่เองยากล่อมจ้ามีสัก40-50ไหมครับเดี๋ยวจะได้เป็นหมอตำแยหลานจะได้คลอดแล้วถ้าไม่มีค่าครูไม่คลอดไม่ได้นะครับ เอาลองเรียกสิเดี๋ยวยายกำลังมายากล่อมกำลังมา
ยายจ๋าอยู่บ้านเปล่า
ว่ายังไงละลานเอ้ยเสียงใครมาเรียกเอกอะอยู่หน้าบ้านนั่นเรา
อุ้ยตกใจเสียงหมาเลยนะยายหมาดูไหมเนี่ย
เลี้ยงไว้2-3 ตัวเองไม่ดุหรอกเป็นหมาวัดแถวแถวนี้แหละ
มันกัดไหมอะ มันกัดไหมยายฉันจะเข้าไปแล้วเนี่ย
เอาแล้วมาใครเสียงใครมาเรียกแล้วนะ
โอ้ฉันน่ะเป็นคนข้างบ้าน ยายปลาไหมอะสิยายปลาไหมแกปวดท้องเนี่ยฉันก็มาตามให้เนี่ย
อ๋อได้เอาเดี๋ยวรีบจัดแจงแต่งกายาเตรียมสมุนไพรก่อนเด้อ
รีบๆไปเลยนะยาย
เออ เอาฝ่ายยายหมอตำแย่นะแกงำเงอะนักกินหมากผักเลอะหน้าเลื่อมใส เสียงใครนะมาเรียกอยู่ที่กลางบ้านแล้วแม่จึงรีบมองผ่านหน้าต่างไป เอานั่นช่างป่อง นักเองเลยมาตามฉัน เลยเรื่องน่าจะรีบไป เอาเตรียมอยู่ก็เตรียมอยู่ก็นอว่าเตรียมยาก็นอเอาเตรียมเอามาและยาสมุนไพรทั้งยาร้อนและยาสดทั้งยาบดก็มีอีกครั้งดีกลงดีกรีและฉันก็เตรียมไปทั้งยาเลือดและยาลมนั่นนะผสมปนนะอีกครั้งยาดมยาดมและยายก็มีไว้ อาหยิบมีดอีโตจะไปผ่าตัด
เดี๋ยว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  มีที่โตเลยเหรอโอ้ย
อะไรล่ะ มีดอีโต้นี่เอาไปผ่าไม้ลวก
แม่ละไหมตายกันพอดีงานเนี้ย
เอาไปผ่าไม้ลวกหลานเอ้ย
โอ้ ยตายตาย
เอาเตรียมมีดจะไปผ่านำว่าไม้ลวกตัดสายสะดือจะได้สะดวกนะเป็นโบราณไว้
โอ้
จัดแจงแต่งกายาไม่คายายเอารอกซีบรรเลงพาไปยังบ้านเจ้าภาพเอ่ย